สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยเด็กๆคะที่เราเรียนออนไลน์ไปนะคะ บางคนไม่ทันใช่ไหมคะ เข้าห้องเรียนไม่ทันนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูบุ๋มจะมีคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ ส่งให้นักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องการพูดโน้มน้าวใจนะคะ เด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมว่าความสำคัญของการพูดโน้มน้าวใจเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามารู้ความหมายก่อนเนาะก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ การพูดโน้มน้าวใจนะคะ เป็นการพูดให้ผู้อื่นเชื่อถือนะคะ เชื่อถือในคำพูดของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าเห็นคล้อยตามเรา ซึ่งในแต่ละวันนะคะคำพูดประเภทนี้นะคะ ก็จะมีมากมายเลยนะคะ อย่างเช่น พูดเชิญชวนให้คนอื่นนะคะ มาร่วมทำกิจกรรมต่างๆกับเรา หรือไม่ก็พูดโฆษณาสินค้า เครื่องใช้หรือว่ากิจกรรมดีๆนะคะ ที่ให้ เราไปทำกิจกรรมนะคะ หรือว่าอยากให้เขามาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ เป็นการพูดโน้มน้าวใจนั่นเองนะคะ ต่อไปการพูดโน้มน้าวใจที่ดีนะคะ จะเป็นยังไง การที่เราจะพูดโน้มน้าวใจที่ดีนะคะ เด็กๆหนึ่งเลย เราจะต้องใช้ภาษาเชิงข้อเสนอแนะนะคะ หรือว่าขอร้องวิงวอนให้เขามา ให้เขามาสนใจนะคะ ในสิ่งที่เราพูดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่การบังคับขู่เข็นนะคะ ข้อที่สองแสดงเหตุผลประกอบที่หนักแน่นนะคะ ให้เขาเชื่อถือ สมมุติเราขายของนะคะ เราก็จะมีเหตุผลประกอบว่าสินค้าเรามันดียังไง หรือว่ามีตัวอย่างให้ดูนะคะ เพื่อแสดงเหตุผลที่หนักแน่นให้เขาเชื่อถือนะคะ อย่างที่สามก็คือเสนอทางเลือก เสนอทางเลือกก็คือไม่ใช่แค่มีทางเดียวให้เราเลือกนะคะ มีมากกว่าสองทางหรือหรือว่ามีสองทางให้เราเลือกนะคะ ถ้าแบบนี้ลูกค้าเห็นว่าไม่ดีนะคะ ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อเสนอทางเลือกให้เขานะคะ ต่อไปอย่างที่สี่นะคะ การที่เราจะพูดโน้มน้าวใจให้คนอื่น เชื่อถือเราหรือว่าสนใจในคำพูดของเรานะคะ เราก็จะสร้างบรรยากาศให้เขานะคะ สร้างบรรยากาศการพูดเนี่ยให้มีความสนุกสนานนะคะ ผ่อนคลายไม่เคร่งเครียดจนเกินไปนะคะ และก็อย่างที่ห้า เวลาที่พูดเนี่ยก็ให้พูดให้เขารู้สึกด้วยแรงกล้านะคะ แล้วก็เราให้เขาเนี่ยอยากที่จะปฏิบัติกับเรานะคะ หรือว่าเราอยากชวนให้เขามาทำกิจกรรมอะไรกับเรานะคะ ก็ให้เราใช้วิธีการพูดโน้มน้าวใจนะคะ ให้เขารู้สึกเห็นด้วยหรือว่าคล้อยตามเรานั่นเองนะคะ ต่อไปการพูดโน้มน้าวใจนักเรียนจำดีๆนะ มีสามข้อนี้ที่ครูบุ๋มจะให้นักเรียนเอาไปตอบคำถามในวันนี้นะคะ การพูดโน้มน้าวใจนะคะ อย่างแรกก็คือหนึ่งเลย เป็นภาษาเชิงขอร้อง ขอร้องก็คือไม่ได้บังคับขู่เข็นให้เขามาปฏิบัติหรือว่าไม่ได้ให้เขามาสนใจสินค้าของเรานะคะ พูดโน้มน้าวใจเชิงขอร้องให้เขามานะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือแสดงเหตุผลประกอบนะคะที่หนักแน่นว่าสินค้าของเราดียังไงหรือเหตุผลที่เราเอามาเนี่ยหนักแน่นแค่ไหนนะคะและน่าเชื่อถือมากเพียงใด และอย่างที่สามนะคะเป็นการเสนอทางเลือกที่ครูบุ๋มบอกใช่ไหมคะว่า มีให้เลือกมากกว่าหนึ่งทางนะคะ เดี๋ยวครูบุ๋มจะมีคำถามมาและก็ให้นักเรียน ตอบไปพร้อมๆกับครูบุ๋มนะคะโจทย์เขาบอกว่าอ่านและพิจารณาคำพูดต่อไปนี้นะคะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่านุชอย่าตามไปนะตะโกนร้องให้คนช่วยดีกว่านักเรียนคะระหว่างภาษาเชิงขอร้องแสดงเหตุผลประกอบเสนอทางเลือกนักเรียนคิดว่าประโยคนี้นะคะประโยคนี้จะเป็นประโยคในข้อใดนะคะนุชอย่าตามไปนะตะโกนร้องให้คนช่วยดีกว่านักเรียนคะข้อนี้เป็นเสนอทางเลือกนะคะเสนอทางเลือกก็คือหนึ่งเป็นไงคะนุชตามไปนะคะประโยคที่หนึ่งก็คือนุชตามไปสอง นุชจะต้อง ตะโกน ร้องให้คนช่วยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะมี อยู่สองทางเลือกนะคะมีตามไปกับตะโกนร้องให้คนช่วยเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเสนอทางเลือกนะคะนักเรียนก็ตอบไปเลยนะคะเวลาครูให้ทำแบบฝึกหัดนักเรียนก็เขียนตอบเป็นประโยคเสนอทางเลือกนะคะ ประโยค เสนอทางเลือก นักเรียนเวลาเขียนเขียนสวยๆนะคะ อันนี้ครูบุ๋มรีบเนาะทางเลือก เสนอทางเลือกอ่าแบบนี้นะคะต่อไปข้อที่สอง นักเรียนอย่าเพิ่งจดนะอันนี้ครูบุ๋มไม่ให้จดนะคะข้อที่สองเขาบอกว่า ครูขอฝากเต้กับจ้อนให้นั่งกับว่านได้ไหมแล้วช่วยครูดูแลเพื่อนด้วยครูขอฝากเต้กับจ้อน อ่าเอาขออภัยค่ะครูขอฝากเต้กับจ้อนให้นั่งกับว่านได้ไหมแล้วช่วยครูดูแลเพื่อนด้วยนักเรียนคะมีอยู่สามประโยคที่จะเอาไปตอบหนึ่งขอร้องสองแสดงเหตุผลและสามเสนอทางเลือกข้อนี้ตอบภาษาเชิงขอร้องนะคะเพราะว่าครูขอร้องให้ ครูขอร้องให้เต้กับจ้อนเนี่ยนะคะให้ให้ให้ว่านให้นั่งให้นั่งให้ว่านให้นั่งกับเต้กับจ้อนนะคะข้อนี้ให้ตอบว่าเป็นภาษาเชิงขอร้องนะคะประโยคเชิงขอร้องนั่นเอง อ่ะครูบุ๋มขอเขียนย่อๆเนาะ นะคะภาษาเชิงขอร้อง ภาษาเชิง ขอร้อง ต่อไปข้อที่สามนะคะข้อนี้จะยาวหน่อยนะลูกข้อที่สามเขาบอกว่าเราพยายามแล้วนะว่านเราอยากทำตัวให้เรียบร้อยเหมือนเพื่อนๆแต่เราบังคับตัวเองไม่ได้เลยถ้าใครมาจับตัวเรามัดไว้ให้อยู่กับที่นั่ง เราต้องตายแน่ๆข้อนี้เป็นอะไรคะ แสดงเหตุผลประกอบนะคะแสดงเหตุผลประกอบครูเขียนย่อเนาะแสดงนะคะเหตุผลประกอบ แสดงเหตุผล ประกอบ นะคะ เพราะว่าเขาอธิบายให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าถ้ามีใครมาจับเขามัดไว้ให้นั่งกับที่เนี่ยเขาต้องตายแน่ๆนะคะ เขาก็ เป็นการแสดงเหตุผลประกอบให้ให้คนอื่นเชื่อนะคะว่า สิ่งที่เขาพูดไปนะคะ สิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยมัน สิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยมันทำให้ตัวเขาอยู่นิ่งไม่ได้จริงๆนะคะ เขาก็แสดงเหตุผลให้คนอื่นได้รับรู้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เขาบอกว่าน่าสนุกนะคะพ่อแทนอยากเล่นบ้าง เวลาไปบ้านคุณปู่พ่อเล่นกับแทนได้ไหมครับ ข้อนี้เป็นอะไรลูก เสนอทางเลือก ภาษาเชิงขอร้อง หรือว่าแสดงเหตุผลประกอบคะ น่าสนุกนะคะพ่อแทนอยากเล่นบ้าง เวลาไปบ้านคุณปู่ พ่อเล่นกับแทนได้ไหมนะคะ เป็นภาษาเชิงขอร้องนะคะ เหมือนกับแทนนะคะ ไปขอร้องให้พ่อนะคะ ช่วยมาเล่นกับ ช่วยมาเล่นกับแทนนะคะ เป็นภาษาเชิงขอร้อง ภาษา เชิง ขอร้อง อ่าอันนี้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่ห้าเขาบอกว่า แต่ถ้าว่านทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ครูจะลองคุยกับคนอื่นดู แต่ถ้าว่านทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ครูจะลองคุยกับคนอื่นดู เป็นยังไงคะ มีกี่ทางเลือกให้เลือกเอ่ย มีอยู่สองทางเลือกนะคะ ก็คือหนึ่ง ว่านทำได้ สอง คุณครูจะไปคุยกับคนอื่นให้มาช่วยทำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นเสนอทางเลือกนะคะ เสนอทางเลือก อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าเรียบร้อยสำหรับคลิปวันนี้นะคะ แต่ว่าครูบุ๋มมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ไม่ต้องปริ้นนะลูก มีอยู่แค่ห้าข้อ โจทย์ไม่ได้ยาวนะคะ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าข้อ นักเรียนเขียนโจทย์เสร็จนะคะ แล้วก็บรรทัดต่อมาก็เขียนคำว่าตอบนะคะ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงสองเส้น แล้วก็ตอบว่าเป็นภาษาเชิงขอร้อง แสดงเหตุผลประกอบหรือว่าเสนอทางเลือกนะคะ มีอยู่ห้าข้อแค่นั้นเองนะคะ ใครที่ไม่ทันนะคะ ดูที่ครูสอนออนไลน์ไม่ทัน สามารถดูคลิปนี้ได้ หรือว่าใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็สามารถดูคลิปครูบุ๋มได้นะคะ สำหรับวันนี้พบกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ